อืมแพนด้าทำอะไรอ่ะ
ก็ฉันกำลัง ดูฟิล์มอยู่ไง ก็เธอเป็นคนบอกเองไม่ใช่เหรอว่า ฟิล์มเนี่ยเขาไม่ได้แถมเขามี budget ให้
อืม
ฉันก็กำลังเลือกอยู่ไง
โอ้โห มาเดี๋ยวช่วยดู
อ่ะ
มีอันไหนบ้าง
เฮ้ยแต่ว่า
อันนี้
มันน่าเบื่อตรงนึงอะเนี่ยไอพวกอักษรย่อพวกนี้ดิ A B C V L T V L R U T V โอ้บางทีฉันก็ไม่อยากแล้วอะเลิกไปเถอะ
โถเอ้ยแพนด้าน้อยอักษรย่อพวกนี้ไม่ได้ยากเลยนะแล้วก็มีความสำคัญด้วย
จริงเหรอ
เวลาเราจะเลือกฟิล์มต่างๆ ตามศูนย์ติดตั้งฟิล์มก็ดี หรือตามโชว์รูมที่เราไปซื้อรถก็ตามนะครับเขาก็มักจะมีตัวแคตตาล็อก เล่มหนึ่งนะครับ ตามแต่ละยี่ห้อต่างๆ ที่เขา contract กันอยู่ ในแคตตาล็อกนี้ก็จะมีตัวอย่างสีนะต่างๆ ที่เป็นสีของฟิล์มกรองแสงที่จะให้พวกเราเลือกนะครับในไอตัวอย่างแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นที่เขาวางอยู่ในเล่มเนี่ยมันก็จะมีคำหรือความหมายอะไรค่าต่างๆเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับท่านผู้ชมหลายท่านอาจจะสงสัยว่าค่าเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นค่าอะไรได้บ้าง แล้วควรจะพิจารณา ตรงจุดไหนของค่าที่กำหนดไว้นะครับเป็นสำคัญ ผมเรียนคร่าวๆอย่างนี้ครับว่าโดยภาพรวมๆของการทำแคตตาล็อกฟิล์มออกมาสักเล่มหนึ่งเนี่ยเขาก็จะกำหนดเป็นรหัสสินค้าออกมาก่อนนะครับเป็นตัวเลขภาษาอังกฤษ นะครับเป็นคำย่อซึ่งส่วนมากมักจะหมายถึงเรื่องของ ตัวที่เป็นรหัสย่อของสี นะครับหรือประเภทฟิล์มที่เขาผลิตขึ้นมา และตามด้วยตัวเลข2ตัวแรกก่อนติดต่อท้ายนะครับซึ่งเป็นตัวเลขที่บอกถึงค่าแสงส่องผ่านของฟิล์มนั้นๆโดยประมาณเช่น AB นะครับตามด้วย50ตัวเลข50นี่ก็คือค่าของแสงส่องผ่านทะลุฟิล์มได้ 50% โดยประมาณนะครับถ้า35ก็เป็น 35% เป็นต้น แต่ค่านั้นยังไม่สำคัญเท่ากับค่าที่จะต้องดูก็คือการลดความร้อน ซึ่งเป็นวัตถุประสงค์หลักในการที่เราจะเลือกใช้ฟิล์มค่าตรงนี้คือค่าที่ภาษาอังกฤษกำหนดไว้เป็นค่า TSER หรือ TSER นั่นเองนะครับซึ่งย่อมาจาก Total Solar Energy Rejection นะครับถ้าแปลเป็นไทยก็คือการลดความร้อนรวมจากแสงแดดค่าตัวนี้แหละครับที่เป็นค่าสรุปของคุณสมบัติของฟิล์มในการลดความร้อนรวมเลย นะครับถ้าตัวเลขนี้ยิ่งมากๆนะครับก็แสดงว่าการลดความร้อนของฟิล์มตัวนั้นทำได้ดีนะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่นั้นก็ขึ้นอยู่กับฟิล์มอีกนะครับว่าการผลิตฟิล์มนั้นใช้เทคโนโลยีอะไรในการผลิตถ้าเป็นฟิล์มที่เป็นสีธรรมดาฉีดฉาบเข้าไปนะครับค่า TSER หรือค่าการลดความร้อนรวมนั้นก็จะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 40% นะแต่ถ้ามีโลหะประกอบเข้าไปก็จะอาจจะขึ้นไปถึง 60-70% นะหรือที่ดีกว่านั้นคือฟิล์มสมัยใหม่ๆที่เคลือบสารพิเศษขึ้นไปที่นาโนเทคโนโลยีก็สามารถจะกันความร้อนได้เกิน 80% ขึ้นไปนั่นคือค่าตัวที่ต้องมองเลยนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่เป็นความสำคัญในการที่ต้องพิจารณาในเรื่องของการดูรหัสฟิล์มหรือตัวเลขนะครับก็คือค่าการสะท้อนของฟิล์มตัวนั้นสะท้อนแสง ครับค่าตัวนี้ถ้ายิ่งสูงแปลว่าการสะท้อนแสงที่ไปกระทบกับฟิล์มนั้นจะสูงมากงั้นอาจจะรบกวนการมองหรือคนบุคคลภายนอกได้งั้นถ้าให้คำแนะนำก็คือว่าฟิล์มที่มีคุณสมบัติพอเหมาะในการใช้กับรถยนต์เนี่ยค่าสะท้อนแสงหรือภาษาอังกฤษเขาเขียนว่า visible light reflection เนี่ยนะไม่ควรจะเกิน 20% ถึงจะพอเหมาะครับ แต่จริงๆกฎหมายก็ไม่ได้ควบคุมกำหนดไว้นะครับเพียงแต่ว่าเป็นคำแนะนำส่วนตัวของผมเองที่ผมคิดว่าเกิน 20% นั้นจะสะท้อนมากเกินไปนะครับแสบตาคนมองแล้วเราอยู่ในรถเนี่ยก็จะเห็นเงาตัวเองเหมือนกระจกเงาเลยนะครับงั้นการเลือกฟิล์มที่ดีก็เลือกฟิล์มที่มีความร้อนและความร้อนรวมเยอะๆนะครับให้เกิน 80 ขึ้นไว้นะครับแล้วก็หาค่าสะท้อนที่ไม่สูงมากคือไม่เกิน 20% นะครับแล้วถ้าเราขับรถกลางคืนด้วยก็ควรจะเลือกที่ความมืดที่ไม่มืดเกินไปนะครับก็คือแสงส่องผ่านได้สักประมาณสัก 30-40% เนี่ยจึงจะเป็นฟิล์มที่ถือว่าพอเหมาะพอควรและเหมาะสมกับการใช้งานในบ้านเรานะครับ